ต้องไปซักผ้าจริงเหรอขี้เกียจซักผ้าขี้เกียจซักผ้ามึงทำไงทำไม ขี้เกียจซักผ้า ขี้เกียจซักผ้า เออ ขี้เกียจซักผ้า ขี้เกียจซักผ้า ไม่ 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 ขี้เกียจแบกผ้าลงไปชั้นล่าง แล้วก็แบกขึ้นมาตากข้างบน ไม่อยากซักอะ ทุกคนช่วย ทำให้เฟยฮึกเหิมที่จะไปซักผ้าได้ไหมคะ ทุกคนมีเวทมนต์ไล่ใส่เฟยปะ ขอขอสักบทได้ไหมทำไมเราใช้เสื้อผ้าหรือทิ้งไม่ได้กันนะทำไมไม่มีเสื้อผ้าที่แบบว่าใส่แล้วก็ถอดทิ้งได้เลยนะทำไมเราเป็นเสื้อผ้ามันต้องเป็นอะไรอะไรอะไรขึ้นอะไรทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ด้วยทำไมมันขี้เกียจเสื้อผ้าเหลือเกินทำไมมันจัดได้เป็นแบบนี้ทำไมมันไปที่ไม่ได้ทำไมมันจัดไปที่ด้วยอะเนี่ยโอ้โห ให้แม่มาซักให้ทุกคนอย่านะถ้าแม่มาเห็นเฟยถ้าแม่มาเห็นกองผ้าที่เฟยกองไว้โอ้โหหูชาแน่นอนขี้เกียจเปลี่ยนผ้าปูที่นอนขี้เกียจถลกผ้าขี้เกียจอาบน้ำขี้เกียจนั่นนี่ขี้เกียจอะไรขี้เกียจขัดห้องน้ำขี้เกียจถูพื้นขี้เกียจกวาดห้องขี้เกียจล้อทิ้งขยะทิ้งขี้เกียจเทเศษอาหารขี้เกียจอะไรทิ้งยานจิ้มเยิงเงี้ย เงี้ย ซักกระ